ใช่แล้วค่ะพี่วีค่ะน้องๆนะคะก็ยังมีความสงสัยเกี่ยวกับการ admission อยู่ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับคำถามแรกเลยน้องก็ถามเข้ามาว่าการตัดสิทธิ์ admission คืออะไร
การตัดสิทธิ์ admission นะคะก็คือการที่น้องๆเนี่ยสอบติดรับตรงแล้วนะคะแล้วน้องๆนะคะสามารถยืนยันสิทธิ์ได้แค่เพียงที่เดียวเท่านั้นค่ะหลังจากนั้นน้องๆก็จะถูกตัดสิทธิ์ออกจาก
ครับ
admission นะคะซึ่งขอแบ่งเป็น2กรณีค่ะ
เริ่มต้นที่กรณีแรกนะครับผมรับตรงร่วมกันหรือว่า
ค่ะ
clearing house ระบบ clearing house เนี่ยเราเคยได้มีโอกาสบอกน้องไปแล้วนะครับผมว่าคือการยืนยันสิทธิ์รับตรงร่วมกันเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยไหนนะครับที่เข้าร่วมระบบ
อืม ค่ะ
clearing house
ค่ะ
ก็จะมีการส่งรายชื่อน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยไปรวมกันเอาไว้ในระบบ
อืม
clearing house เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของน้องที่จะต้องเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์ในระบบ clearing house นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าน้องๆนะคะจะสอบติดนะคะเข้ากับมหาวิทยาลัยกี่ที่ก็ตามที่เข้าร่วมนะคะน้องๆสามารถเลือกศึกษาได้แค่เพียง1ที่เท่านั้นนะคะหลังจากนั้นน้องๆก็จะถูกตัดสิทธิ์ออกจากระบบ
ครับ
admission นั่นเองค่ะเอาง่ายๆเลยนะคะก็คือถ้าที่ไหนรับตรงที่ไหนนะคะมีการเข้าร่วมหรือว่าให้ยืนยันสิทธิ์ผ่านระบบ
ครับ
Clearing House นะคะ
ครับ
รับตรงนั้นนะคะก็จะถูกตัดสิทธิ์ออกจาก admission ค่ะ
มาต่อกันที่กรณีที่2นะครับผมคือไม่เข้าร่วมระบบ
ค่ะ
Clearing House แต่อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าต้องระมัดระวังกันให้ดี
อืม
นะฮะการที่น้องเนี่ยไปสอบตรงแล้วผ่านการคัดเลือกแล้ว
ค่ะ
กดยืนยันสิทธิ์แล้ว
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยบางทีมันกำหนดอยู่ในเกณฑ์การรับสมัครในตอนแรกน้องๆจะถูกตัดสิทธิ์การ
อืม
admission ไปโดยทันทีเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่านกันให้ดีก่อนนะครับผมว่าเขามีข้อมูลคุณสมบัติอะไรระบุเอาไว้บ้างนะครับแล้วก็มีน้องๆสงสัยนะครับผมว่าสมมติว่าถูกตัดสิทธิ์
ค่ะ
admission ไปแล้วเปลี่ยนใจอยากจะกลับมา
อืม
admission กลางทำได้หรือไม่
ถ้าน้องๆนะคะได้ยืนยันสิทธิ์ในการรับตรงไปแล้วนะคะถูกตัดสิทธิ์จาก
ครับ
admission ไปแล้วแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนใจนะคะก็ทำได้ค่ะน้องๆนะคะสามารถเข้าไปยื่นขอสละสิทธิ์จากมหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็กลับมาลุ้นในระบบ admission ได้เหมือนเดิมค่ะ
ครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถสละสิทธิ์การติดไปแล้วเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะครับผมเขาจะมีเวลาระบุเอาไว้ในระเบียบการเพราะฉะนั้นเนี่ยตรวจสอบกันให้ดีก่อนนะครับ
อ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะมาอีกคำถามสุดท้ายนะคะน้องๆถามกันเข้ามาว่ามีรับตรงที่ไหนไหมคะที่ไม่ตัดสิทธิ์ในระบบ
ครับ
admissions
แน่นอนว่ามีนะครับผมแต่บางทีในเงื่อนไขเนี่ยไม่ได้ถูกระบุเอาไว้อย่างชัดเจนถ้าเกิดน้องๆเนี่ยอ่านกฎอ่านกติกาแล้วไม่แน่ใจว่าได้หรือไม่การโทรไปสอบถามเขาโดยตรงเนี่ยชัวร์ที่สุดครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและอีกอย่างนะคะน้องๆก็จะต้องเสียเงินค่าธรรมเนียมนะคะเงินค่าสละสิทธิ์นะคะก็จะไม่ได้คืนก็เท่ากับว่าเราเสียสละเงินนั้นไปเลยนั่นเองค่ะ
ครับ พี่ก็ขอฝากเรื่องสุดท้ายด้วยก็แล้วกันนะครับผมถ้าน้องๆเนี่ยสอบติดแล้ว
ค่ะ อืม
กำลังจะกดยืนยันสิทธิ์คิดให้ดีก่อนเอาให้รอบคอบที่สุดนะครับผมเพราะบางทีมันกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะและนี่นะคะก็คือคำถามที่น้องๆส่งเข้ามาถามกันนะคะ
ครับ
ถ้าน้องคนไหนนะคะมีคำถามอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ admissions นะคะก็สามารถส่งเข้ามาถามได้ทาง Facebook นะคะปลูก admissions หรือว่าจะเป็นทาง LINE ของเรานะคะก็คือ @ปลูก admissions มี at ด้วยนะจ๊ะ
และในช่วงท้ายของรายการแบบนี้นะครับผมพี่บีพี่ปั๊มเนี่ยก็มีเทคนิคดีๆมาฝากน้องๆกันเห็นว่าช่วงนี้ ใกล้จะสอบเยอะมากเลย
ใช
GAT PAT ครั้งที่ 2 ก็ใกล้เข้ามาแล้ว
่
รับรองว่าต้องอ่านหนังสือกันหนักแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบำรุงสายตาหน่อยดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พี่วีกับพี่ปั๊มนะคะ ก็มีอาหารบำรุงสายตามาฝากน้องๆกันค่ะ
เริ่มต้นที่อาหารชนิดแรกเลยนะครับคือแครอทนั่นเอง
ค่ะ
แครอทเนี่ยเป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันที่บำรุงสายตานะครับ
อืม
เพราะว่าในแครอทเนี่ยมีทั้งสารเบต้าแคโรทีน
ค่ะ อืม
ลูทีน วิตามิน A ซึ่งสารเหล่านี้นะครับผมช่วยบำรุงให้กระจกตาเนี่ยใส แล้วก็ยังปกป้องเซลล์ของดวงตาอีกด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ต่อมานะคะก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็โกจิเบอร์รี่ค่ะ
ครับ
ผลไม้ตระกูลนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขามีชื่อเสียงนะคะ ทางด้านการบำรุงสายตาอยู่แล้วค่ะ ไม่ทำให้สายตานะคะ เขาเรียกว่าป้องกันการเสื่อมสภาพของสายตานะคะ รวมถึงในผลไม้ตระกูลนี้นะคะ
ครับ
ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งจะป้องกันการทำลายของเซลล์นะคะที่จะมาทำลายดวงตาของเรานั่นเองค่ะ
ครับ อย่างที่ 3 เลยก็คือมันเทศนะครับผมในมันเทศเนี่ยมีวิตามิน
ค่ะ
A ซึ่งวิตามิน A นะครับผมจะช่วยบำรุงสายตาทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากโรคต้อกระจกต้อหินนะครับผมและรวมไปถึงเนี่ยใครที่มีปัญหาตาแห้งนะครับผมมันเทศเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ต่อมานะคะคืออะโวคาโดค่ะ ในอะโวคาโดนะคะจะอุดมไปด้วยลูทีน เบต้าแคโรทีน วิตามิน B6 และวิตามิน C นะคะ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะจะช่วยป้องกันนะคะ อาการตาฝ้าฟางนะคะ รวมไปถึงชะลอการเสื่อมของดวงตาด้วยค่ะ
ปิดท้ายด้วยอัลมอนด์นะครับผมในอัลมอนด์เนี่ยอุดมไปด้วยไขมันโอเมก้า 3 ช่วยบำรุงสายตานะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยวิตามิน
ค่ะ
E และก็สังกะสีด้วยซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยจะช่วยชะลอภาวะจอประสาทตาเสื่อม ใน 1กำมือของอัลมอนด์นะครับผมจะมีวิตามิน
อืม ค่ะ
E อยู่มากกว่า 50% ของวิตามิน E ที่ร่างกายเราต้องใช้ในแต่ละวันอีกด้วยครับปั๊มครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะเลือกรับประทานอะไรนะคะ ที่เราชอบก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าทั้งหมดนี้นะคะ
ครับ
ก็ส่งผลดีต่อสุขภาพเราทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะ ทิปนำความรู้นะคะ จาก www.thaihealth.or.th ค่ะ